สวัสดีครับ อยู่กับผมกับช่อง 2K So Good อีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับผมวันนี้ เป็นช่วงของการดูดวงของราศีพิจิกนะครับ ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม โดยผมหมอรุต24นั่นเองฮะไป24นะครับ การงานการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความรักคนโสดคนไม่โสดจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะ กับช่อง 2K So Good ในช่วงของการดูดวงของราศีทั้ง 12 ราศีนี้นะครับ ไปตามรายละเอียดของคนชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคม 2565 กันเลยนะครับ ช่วงแรกกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับทางด้านการงาน ของชาวราศีพิจิกนี้นะฮะ การงานมั่นคงดีนะครับ ถ้าค้าขายออนไลน์ก็จะได้ออเดอร์ดี หรือถ้าทำงานเกี่ยวกับการขายสินค้า หรืออะไรก็ตามที่มีการสั่งของออเดอร์ดียอดดีแน่นอนฮะ งานต่างประเทศนำเข้าส่งออกเยี่ยมนะฮะ คิดจะต่อยอดวางแผนอนาคตหรือธุรกิจ หรือมีผู้สนใจร่วมลงทุนก็จะมีการทำงานที่ราบเรียบมีผู้ลงทุนที่ดีนะครับ การทำงานถ้ารองานอยู่จะต้องรออีกนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าจะมีคนติดต่อกลับมาหลายฝ่ายด้วยกันนะฮะ ส่วนงานที่ทำไปแล้วจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ผลประโยชน์ ผลงานที่ผ่านมาคุณขยันทุ่มเทจะเป็นตัวการันตีงานใหม่ หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือธุรกิจสามารถขยายสาขาได้นั่นเองนะครับ มาถึงดวงทางด้านการเงิน การเงินดีนะฮะ มั่นคงด้วยความขยันของคุณเอง บริหารเงินดีด้วยนะฮะ เก่งมาก มันเก็บออม ซึ่งก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น กำลังวางแผนเตรียมลงทุนขั้นต่อไป ลงทุนได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเงินก็ราบรื่น ซึ่งตัวคุณเองก็มีเครดิตที่ดีเช่นกันฮะ แต่อย่างน้อยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่ว่าจะกู้ยืม ซึ่งเกินตัวอย่าโลภจนเกินไป จ่ายเท่าที่มีเท่าที่ไหวเท่านั้นนะครับ รวยทีละขั้นตามสเต็ปคุณเองก็จะปลอดภัยในระบบ ของการเงินนั่นเองนะฮะ แล้วก็ระวัง เรื่องการเสียเงิน ถูกหลอกเพราะความสนิท ความไว้เนื้อเชื่อใจ เกรงใจ อย่าโลภอย่าลุ่มหลงเป็นพอครับ สำหรับชาวราศีพิจิกทางด้านการเงินนะครับ ไปดูทางด้านความรักกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับคนโสด จะมีคนมาทำให้คุณเลิกโสดแน่ยิ้มออกใช่ไหมล่ะ รักมาเร็วจีบไวแต่อาจไปไวเช่นกันครับ ก็ต้องคอยดูดีๆเลือกดูดีๆนะครับใช่รักที่ดีกับเราไหมนะฮะบางคนโสดก็สบายดีอยู่แล้ว ส่วนด้านคนมีคู่ รักมีความสุขแบบเรื่อยๆนะฮะไม่หวือหวา อาจเกิดอะไรปุบปับ หรือไปท่องเที่ยวนั่นเองนะฮะทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน บางคู่ต่างคนต่างไปสังสรรค์กับเพื่อนนั่นเองนะฮะ ก็อาจจะแบบว่าอยู่กันมานาน แยกกันไปหาความสุขเติมเต็มความสุขของกันและกันนั่นเองนะฮะ ส่วนด้านสุขภาพสบายใจได้ครับแข็งแรงเข้มแข็ง มีเพื่อนช่วยกันดูแลสุขภาพ ส่วนท่านที่เจ็บป่วยก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพเช่นกันนะครับข้อควรเสริมสำหรับหมอที่จะแนะนำนะฮะการทำตามใจตนเองมากเกินไปโดยไม่ฟังคำของคนอื่นหรือ ผู้ที่อยู่รอบข้างเราอาจจะส่งผลเสีย ร้ายแรงกลับคืนมาได้ก็เช่นกันนะฮะอาจจะทำให้เสียงานเสียเงินโดยไม่คาดฝันก็เป็นได้ฉะนั้นอย่าทะนงตัวเกินไปนะครับหมอเตือนไว้นะครับสิ่งที่คู่ควรไปกราบไหว้ สักการะบูชาขอพรจากเจ้าพ่อศาลหลักเมืองหรือพระยาครุฑนั่นเองเพื่อเสริมส่งดวงชะตาให้ชาวราศีพิจิกให้รักษาตำแหน่งหน้าที่การงาน และทรัพย์สมบัติการเงินการงานความรัก ไว้ให้ราบรื่นเช่นกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีเสริมชี้แนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมในช่วงเดือนธันวาคมปลายปีนี้นะฮะ 2565 นั่นเองใกล้ปีใหม่ปลายปีแล้วนะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe เป็นเพื่อนกันนะฮะท่านก็จะไม่พลาด คลิปการดูดวงดีๆแบบนี้มีแนะนำให้ตลอดทั้งปีนี้และปีหน้าเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้เม้มมาคุย มาทักทายกันได้นะครับหรือใครอยากให้ดูดวงส่วนตัวมีคำถามอะไรพิมพ์มาได้ใต้คลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ